กราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมได้นำเอาพระร่วง พระร่วงหลังรางปืนนะครับกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดพระปางอำเภอศรีสัชนาลัยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับว่าสนิมแดงลูกว่านะครับ พระองค์นี้นะครับ
รถตู้สอง
สวยงามครับสวยงาม
มีร้าน
ท่านดูครับดูสนิมแดงลูกว่าครับ
ร้านค้ามีปั๊มมีอะไรยังจะมาขนแปลงด้วย
งดงามนะครับ องค์นี้นะครับ
คนไม่ขยัน
สนิมแดงลูกว่า
รถตู้สองคันนะ
อยู่ด้านหลังนะครับ ดูครับ ดูความเก่าของพระนะครับ พระร่วงหลังรางปืน
ร้านค้าเล็ก
กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวัดพระปางอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับ ยังมีอีกองค์หนึ่งครับเดี๋ยวองค์หนึ่งผมใช้องค์นี้ครับ องค์นี้เป็นเนื้อ ท่านดูครับ จะเห็นสีทองนะครับ จะเห็นสีทอง เป็นเนื้อสำริดนะครับเรียกว่าเนื้อทองสามกษัตริย์นะ เนื้อจอมจักรพรรดิทองสามกษัตริย์ตรงบนมองเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นสำริดนะครับ เป็นสำริด ดูความเก่านะครับที่นี่เป็น ครับนี่ครับ จะเป็นสีทองให้ป่าทองสามกษัตริย์ เนื้อจอมจักรพรรดิ <coughs> นี่ด้านหลังนะครับ หลังรางปืน สนิมแดงลูกว่านะครับสนิมแดงลูกว่า ท่านใดสนใจนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ ครับ ตรงนี้งดงามมากนะครับ แบบธรรมชาติจริงๆนะครับ ท่านใดสนใจ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ ติดต่อด่วนนะครับ ติดต่อด่วน ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ท่านผู้ชมบางท่านนะไม่เคยเห็นเลยนะครับ ว่าพระร่วงหลังรางปืน พระแท้ๆเป็นแบบไหนนะครับ ท่านลองดูองค์นี้นะครับ ความไกลความงดงามของพระองค์นี้นะครับ มีไข่นะครับ มีไข่ขึ้นมาเต็มองค์เลยนะครับ องค์นี้เนื้อจอมจักรพรรดิทองสามกษัตริย์มีสำริดมี ทองครับได้ทอง ทองจะมองเห็นตรงนี้ครับ สีเหลืองเหลืองนี่ครับ ตรงนี้มีทองมีนาค เขาเรียกเนื้อจอมจักรพรรดิสามกษัตริย์ทองสามกษัตริย์เท่ากราบขอบคุณทุกท่านครับ ท่านใดสนใจก็ศูนย์ เก้า สี่ หก